ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาสอนนะคะในการทำถุงนะคะน่ารักน่ารักนะคะที่เมื่อวานนะคะได้สอนกัน ได้รีวิวถุงกันไปนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาแกะอีกสองถุงต่อเลยนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหยิบกระดาษกันก่อนนะคะ ใช้แค่หนึ่งแผ่นค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะทำถุงของเรา เนี่ยค่ะ ใช้กระดาษหนึ่งแผ่นนะคะ เสร็จแล้วทุกคนพับครึ่งค่ะ นี่นะคะ พับครึ่งนะคะแบบนี้ พับครึ่งปกติทั่วไปเลยนะทุกคน แล้วก็กดนะคะ ให้มันเรียบเนียนนะ เสร็จแล้ว แค่นี้เลย นะ ทุกคนแล้วเราก็ใช้ เทปกาวสองหน้านะคะ ถ้าจะให้ถุงเนี่ยมัน ไม่มีอะไรมากก็ใช้เป็นเทปกาวสองหน้าแค่นี้เลย คือเราก็แค่กะกะเอาอะค่ะว่า เราจะเอาลักษณะประมาณไหนของถุงอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะสั้นกว่านิดนึง อะไรแบบนี้ เนี่ยค่ะ ดึงเข้ามาจะกะกะอาจจะกะกะว่าเออขนาดนี้ประมาณก็จะพอแล้วนะคะ แล้วตัดเลยชึบ อย่างเนี้ย แล้วก็เอา ถุงของเรามา แบบนี้ แล้วอ้าออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดลงไป ปิด ปึ๊บไปอย่างนี้นะ แล้วตรงไหนเกินเราก็ตัดออกค่ะ แล้วก็รอให้เขาแห้งนะคะ แล้วก็ดึงเทปออกได้เลย เนี่ย เนี่ย ดึงเทปออก เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ ให้กาวมันเซ็ตตัวก่อน นะ เดี๋ยวนะคะ มันจะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่า อ่ะได้แล้ว เนี่ยค่ะ ดึงออกเลย เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นฐานของถุง แล้วก็ ปิดนะคะ ปิดมาแล้วกดลงไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็ตรงขอบตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ บ้าน บ้านไหนนะคะ ไม่มีสกอตเทป เอ่อ บ้านไหนไม่มีเทปกาวสองหน้านะคะ ก็ใช้เป็นสกอตเทปก็ได้นะคะ ก็คือแค่ปิดส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งเข้าด้วยกันนะตามปกติที่เราใช้สกอตเทปเลยนะคะ เนี่ย ก็ติดลงไปเหมือนเดิมเลยนะ แล้วพอเสร็จแล้วค่ะ ก็ดึงออก ดึงออกเหมือนปกติได้เลยค่ะ อันนี้เขาจะติดยากนิดนึง เพราะว่าเราจะไม่ค่อยมีช่องว่าง นี่ เสร็จแล้วถุงที่ทำจากกระดาษง่ายๆเนี่ยเห็นไหม ใส่ของได้ด้วยเนี่ยเห็นไหม ดูตรงเนี้ย อันนี้ถุงอาจจะเปียกนิดนึงนะ เพราะว่าตรงโต๊ะนะคะ เลอะน้ำสะอาดพอดีว่าเมื่อกี้นะคะ เพิ่งเอาน้ำมานะคะ ล้างแก้วมาเรามามาวาง โต๊ะมันก็จะแบบเปียกนิดนึงอ่ะ เราก็จะเช็ดก่อน อ่ะเราวาง เนี่ยค่ะ ถุงก็จะได้แบบนี้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าอยากจะให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยแบบนี้แบบถุงสุ่มสกุชชี่ที่เราทำอ่ะ ที่เราทำไปเมื่อวานที่เราถุงสุ่มเครื่องประดับของเราอะค่ะ เราก็แค่ต้องเขียนข้อความลงไปตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ของเข้าไปข้างในค่ะ เสร็จแล้วก็จับปลายตรงนี้ค่ะ แล้วแม็กแบบนี้เราก็จะได้เป็นอย่างนี้เลย ไม่ต้องเสียเวลาพับถุงนะคะ ทำง่ายๆ ดี ไอ วาย ที่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะคะ ก็ตามดูได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะจะมาตัดถุงอีกสองถุงที่เหลือกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ